สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มีเรื่องราวมานำเสนอคือเก่าเช่นเคยนะคะเนาะ พอดีแอดไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของสาวลาวที่พูดถึงความแตกต่างระหว่างการค้าขายของแม่ค้าชาวลาวกับแม่ค้าชาวไทย และเหตุผลที่คนลาวหลายๆ คนชอบที่จะมาซื้อสินค้าทางฝั่งไทยมากกว่าที่จะซื้อในประเทศตัวเองนะพี่น้อง มา เพราะเหตุใดเรามารับชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ
พี่น้อง สิเว้าให้ฟัง บ่แม่นตั้งเว้าเด้อ บ่แม่นว่าข่อยย้องประเทศไทยหรือว่าแนวใด หรือว่าข่อยอินกับประเทศไทยเด้อ ข่อยสิเว้า ไทยหั้นนะ คันเขาฮู้ว่าสินค้าตัวใดเขาสิหมดอายุหั้นนะ เขาสิเก็บออกมาเล หรือว่าเขาสิเก็บออกหั้นนะ คันมัน หรือว่าสินค้าบ่ได้มาตรฐานเขาก็บ่ขายเนาะ ข่อยสิเว้าสู่ฟัง ตกมาอยู่บ้านเฮา บัดนี้ข่อยสิเว้าเด้อ ฮู้ว่าสินค้าตัวเองสิหมดอายุนะ เอาไปแซมใส่กับตัวดี เพื่อว่าสิมีคนหั้นเว้าพื้นว่า ข่อยสิเว้าอีหลีอะหลอเด้อ คนลาวเฮานี่มักง่ายที่สุด นอกจากว่าคนในเมือง คนมีการศึกษา ขนาดว่าส่ำข่อยนี่ ข่อยยังบ่เคยอ่านสลาก ข่อยสิเว้าว่าข่อยโง่ หรือว่าข่อยปึก หรือว่าอิหยังกะอย่า ข่อยว่าส่วนหลายแม่บ้านแม่เฮือน หรือว่าคนทั่วไปประชาชนนี่นะ พ่อนาหมาเต่าซื้อเครื่อง ข่อยเว้าแท้ น้อยนักสิเบิ่งสลอกสลาก สิไปอ่านวันเดือนปีเกิดหมดอายุ เพราะว่าเป็นหยัง เชื่อมั่นร้านค้า คิดว่าร้านค้านี่ ตัวใดเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็อาจจะเบิ่งเนาะ ตัวใดมันหมดอายุแล้วก็เพิ่นก็คือสิเก็บถิ่ม หรือว่าเก็บเล หรือว่าอีก 2-3 มื้อ คือร้านนางหมูลาวเฮ็ดให้ อีก 2-3 มื้อมันสิหมดอายุแล้วเนาะ นมเลออก จุเจ้าอยากซื้อไปแจก ซื้อไปให้ไผกินก็มันสิหมดอายุแล้วเด้ ไผฮับสินค้าได้ก็ซื้อนำลาว อันนี้ลาวเฮ็ดถูกต้องเนาะ บางร้านเนาะ ข่อยสิเว้า กะโพดกะโพ ร้านบักใหญ่ เครื่องหมดอายุบักหลายๆ หนึ่ง จับตัวใดก็หมดอายุ จับตัวใดก็หมดอายุ ข่อยละว่า คือบ่เก็บถิ่มบ่ว่า พนักงานบักหลายๆ ก็สิบ่ตุบ่กวดเบิ่งจักดีว่า อันใดหมดอายุ อันใดยัง หรือว่าฮู้ทั้งฮู้ว่ามันหมดอายุแล้วเอาไปแซมใส่บ่ ข่อยก็บ่เข้าใจว่า ตั้งใจเฮ็ดบ่ หรือว่าแนวใด บ่แล้วแหละเว้าว่า คนลาวนี่บ่ซื้อ เป็นหยังคือมักข้ามไปซื้อสินค้าอยู่ไทย มันบ่แม่น มันบ่มีระเบียบกับราคา คันมื้อนี้ซื้ออยู่ 36 มื้ออื่นกูอยากขาย 45 ก็ 45 มันบ่แม่นสิ 36 หม่องเก่า ข่อยก็เข้าใจอยู่ เงินขึ้นเงินลงกะ มันขึ้น เงินขึ้นฮะ จะแม่นจะซื้อตั้งแต่เงินขึ้น บัดยามมันลงเจ้าก็ลงให้เขาแหน่ เห็นว่าก็ได้ อันนี้ข่อยบ่ได้เว้าให้ไผหมด เว้าตามความเป็นจริง ข่อยไปซื้อ ข่อยเห็นสินค้าหมด หมดหั้นนะ แต่ก็ข่อยหั้นนะ โดนๆ จึงได้เบิ่ง นอกจากข่อยเห็นถุงมันเก่า มันผิดปกติ แล้วข่อยอ่านเบิ่ง ก็แม่นอีหลี ບັງເອີນບໍ່ໃຫ້ຄົນປາກປາແດກຄືຂ້ອຍນີ້ເຫັນສິນຄ້າໝົດອາຍຸ ກະຄົນອື່ນຊິຊື້ໄປກິນນະ ດີແລ້ວ ບ້ານເຮົານະມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເຫັນບໍ່ ເດັກນ້ອຍກິນຂະໜົມແລ້ວຊອກໆແຊກໆຄ່ະ ແລ້ວລະບ້ານເຮົາລະມີແຕ່ເວົ້າວ່າເປັນຍ້ອນພະຍາດຜູ້ກ່ຽວ ຂອງບໍ່ໄດ້ສືບບໍ່ໄດ້ທາວວ່າເຈົ້າກິນຫຍັງ ເຈົ້າຊື້ມາແຕ່ໃສ ຕາຍແລ້ວກໍຄືຕາຍ ມີແຕ່ວ່າຕາຍແລ້ວຍ້ອນພະຍາດຜູ້ກ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ສືບບໍ່ໄດ້ທາວ ຄືບ້ານເຂົານະ ນອນໄຫຼຕາຍເຂົາຍັງສືບຍັງທາວວ່າຕາຍຍ້ອນສານໄຊຍາໄນ. ບ້ານເຮົາບໍ່ ຕາຍແລ້ວເອົາໄປຖິ້ມ ເອົາໄປຈູດ ເອົາໄປຈີ່. ຂ້ອຍຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງຊະເດີ ຝາກເດີແມ່ຄ້າເດີ ເຂົາຮູ້ວ່າມັນໝົດອາຍຸນະ ເກັບຖິ້ມ ບໍ່ຕ້ອງເສຍດາຍ ຈຸເຈົ້າກໍເອົາກຳໄລຈາກໂຕອື່ນຊະ.
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่พี่เขาฝากถึงพ่อค้าชาวขายเนาะ อันไหนที่หมดอายุแล้วก็ควรที่จะเก็บออก ไม่งั้นก็รีบเอามาลดราคาเนาะ เพื่อที่จะขายออกเนาะ นี่คือความแตกต่างที่พี่เขาพูดถึงเนาะ ซึ่งเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็จริงของพี่เขานะคะเนาะ ฝั่งลาวเนาะ ฝั่งลาวเนาะ การค้าขายนะคะ เน้นขายออกเอากำไรเนาะ ไม่ได้เน้นเรื่อง ไม่ได้คำนึงถึงผู้บริโภคอุปโภคเนาะ หมดอายุหรือไม่หมดอายุไม่ค่อยได้ดูกันนะคะเนาะ เน้นขายได้กำไรเนาะ ไม่ได้ใส่ใจผู้บริโภค ก็ประมาณนั้นนะคะเนาะ ในเรื่องของสินค้าหมดอายุนะคะ สินค้าหมดอายุเนี่ยเนาะ ถ้าพูดถึงแม่ค้าเนาะ ถ้าเป็นโซนนอกเมืองหน่อย เขาไม่ค่อยรู้เรื่องของวันเดือนปีที่ผลิต เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ดูเนาะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนาะ รู้แต่ว่าขาย ซื้อมาแล้วก็ขายออกไปเนาะ อันนั้นเป็นโซนนอกๆ เนาะ ไม่ค่อยได้ดูกันเนาะ เพราะว่าเราก็มั่นใจในตัวของแม่ค้านะคะเนาะ ส่วนมากจะเป็นโซนของในเมืองเนาะ ที่ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ของเราเนาะ ที่ว่าก็จะดูวันเดือนที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุเนาะ โซนนอกๆ แถวบ้านนอกบ่ค่อยได้เบิ่งดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเนาะ แล้วก็มาตรฐานของสินค้า เรื่องของราคาสินค้าเนาะ รู้อยู่แล้วว่ามันแพงเนาะ เพราะว่าส่วนมากเราจะนำเข้าสินค้ามากกว่าผลิตในประเทศเนาะ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าขายของก็ต้องอยากได้กำไรเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ขายของแล้วไม่ได้กำไรใครเขาจะไปทำวะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ก็เข้าใจอยู่ แต่คุณก็ควรที่จะคำนึงถึงผู้อุปโภคบริโภคบ้าง เพราะเขาก็ซื้อ เขาไม่ได้ไปขอฟรีนะคะเนาะ สินค้าบางล็อตเนาะ ที่เราได้มาในราคาที่มันไม่แพงมาก เราก็ควรจะขายที่ราคาถูกหน่อยก็น่าจะได้อยู่นะคะเนาะ ซึ่งสินค้าที่เราได้อยู่เนี่ย มันเป็นสินค้าที่ล็อตที่มันขายถูกนะ เพราะว่าก็ตามเรทเงิน เราได้ล็อตนี้มานี้ราคาถูก พรุ่งนี้เรทเงินมันขึ้นเนาะ แต่ว่าสินค้าของเรายังคงอยู่ แต่เราก็ไปปรับขึ้นตาม อันนี้ก็ น่าเห็นใจเนาะ ก็น่าเห็นใจแบบลูกค้าเหมือนกันนะคะเนาะ ที่ว่าวันนี้ราคานี้ พรุ่งนี้ราคานี้ มันไม่คงที่อะเนาะ นี่ก็จะเป็นของฝั่งลาวนะคะเนาะ ในเรื่องของสินค้าหมดอายุเนาะ มันคือความแตกต่างกันมากนะคะเนาะ ถ้ามาพูดถึงฝั่งไทยเนาะ ปัจจุบันแอดก็อยู่ที่ประเทศไทยนะคะเนาะ ซึ่งสินค้าในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่ห้างเนาะ บิ๊กซี หรือว่าห้างต่างๆ หรือว่าสินค้าตามแผงเนี่ยพี่น้องเนาะ อันไหนที่ใกล้หมดอายุเขาจะแยกออกมาต่างหากเนาะ แยกออกมาต่างหาก แล้วก็มาทำเป็นลดราคาเนาะ ซึ่งใครพึงพอใจในตรงนี้ก็ซื้อเนาะ แต่ถ้ามันหมดอายุจริงๆ เขาก็จะเก็บออกไปเนาะ ไม่ได้วางสินค้าขายต่อ เพราะว่าเขาคำนึงถึงผู้อุปโภคบริโภคเนาะ สินค้าต้องได้มาตรฐาน มี อย. เนาะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรมานี่โดนตรวจสอบว่าหนักเลย แต่ว่าฝั่งลาวของเราจะไม่ค่อยมีตรวจสอบอะไรหรอกพี่น้องเนาะ ก็ประชาชนก็จะดูแลกันเองเนาะ ฝั่งนั้นเนาะ ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบหรือไปดูมาตรฐานของสินค้า ไม่ค่อยไปมีพนักงานของรัฐเนี่ยไปตรวจสอบว่าสินค้าต้องราคานี้ราคานี้เนาะ ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะฉะนั้นสินค้าในลาวเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ทุกเวลานะคะเนาะ ไม่เหมือนที่ฝั่งไทยจะต้องคงที่และถูกตรวจสอบตลอดเวลานะคะเนาะ เพื่อที่จะได้มาตรฐานเนาะ เพื่อผู้อุปโภคบริโภคเนี่ยจะได้สินค้าที่ดีเนาะ แล้วก็ถูกหลักอนามัยอะนะคะ นี่ก็จะเป็นความแตกต่างเนาะ ของพ่อค้าชาวขาย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวลาวของเราถึงชอบที่จะมาซื้อสินค้าทางฝั่งไทยเนาะ คนที่เขามีเงินหน่อย มีรถ แล้วก็ช่วงวันหยุดเนาะ เราจะเห็นชาวลาวของเราข้ามมาฝั่งไทยเยอะมากเนาะ เพื่อที่จะมาซื้อสินค้าของไทย เพราะอะไร หนึ่ง ราคาถูก สอง ได้มาตรฐาน มี อย. ได้ เขารู้สึกว่าเขาได้ของดีอะเนาะ เพราะว่ามันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ดีและได้มาตรฐานเนาะ ทุกอย่างคือดีหมด ทนหมดเนาะ ซึ่งเราเอาไปใช้แล้วมันก็คือว่ามันดีจริงๆ แล้วมันก็ใช้ได้นานได้ทนจริงๆ เนาะ นั่นแหละพี่น้อง สาเหตุเนาะ ที่ทำไมคนลาวถึงชอบมาซื้อสินค้าที่ฝั่งไทย ทั้งๆ ที่ฝั่งลาวก็มีเหมือนกันนะคะเนาะ มันก็มีความแตกต่างอีกหลายอย่างนะคะเนาะ ซึ่งเราก็อาจจะพูดไม่หมดนะคะเนาะ ในคลิปนี้พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะเนาะ มีสิ่งใดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะเนาะ ช่วยคอมเมนต์เนาะ เพื่อที่จะแอดมินก็จะเข้าไปอ่าน เพื่อประดับความรู้ของตัวเองเพิ่มนี่แหละนะคะเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ไปทุกเรื่องเนาะ เราก็รู้บางเรื่องแค่นั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ